วันนี้ผมจะมาแนะนำนะสำหรับบ้านใครที่แบบว่าเวลาคุณผู้ชายนะ หรือไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงนะ ที่แบบว่าเข้าห้องน้ำแล้วแบบว่าทำการปัสสาวะแล้วมีกลิ่น คือกลิ่นพอล้างไปแล้วมันก็จะไม่ออกหมด หรือว่าไม่ว่าจะเป็นโถฉี่ก็แล้ว แต่เอาวิธีนี้ไปใช้นะกลิ่นเหม็นนะ ไม่ว่าเวลาเราปัสสาวะไปแล้ว คือจะไม่มีกลิ่นเลย สิ่งที่ต้องมีเลยเนี่ย มะกรูด มะกรูดเนี่ยเป็นตัวแบบดับกลิ่นได้ดีมากๆนะตัวนี้นะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่ ใช้งานได้หลากหลาย เปลือกเอาไปตำกงตำแกง น้ำก็เอาไปทำยาสระผม น้ำยาล้างจานได้ โอ้โห สารพัดสารเพนะ สมุนไพรพื้นบ้านเรานี่ วิธีการทำก็หั่นเป็นแว่นนี่ดูเนี่ย ปึ๊บ หนึ่งขวานนะ นี่ นี่ขวานแบบนี้หั่นแบบนี้ ประมาณสัก1 เซน นี่แบบนี้ สักสามแว่น ลักษณะนี้ เสร็จแล้วเอาไปใส่ที่โถฉี่ไว้เลย เวลาฉี่ลงมาก็จะโดนนี้ใช่ไหม หรือหา ตะแกรงขนมจีนมาใส่ไว้ทำประมาณสักสี่ห้าหกแว่นเอาไปใส่ไว้ได้เลย หรือห้องน้ำใครนะ ที่มีกลิ่นเหม็นนะ ผมแนะนำหาถ้วยแบบนี้เป็นตะกร้าขนมจีนก็ได้หั่นวิธีนี้แล้วก็ไปวางไว้แบบนี้ อย่าให้น้ำเข้าไปนะคือแบบนี้เอาไปวางไว้ในห้องน้ำนะ ห้องน้ำเราจะไม่มีกลิ่นเลย หรือโรงเรียนนะ ผมแนะนำเลย เด็กผู้ชายเยอะ เนี่ยเอาไปทำแบบนี้เอาไปใส่โถฉี่เขาได้เลย ใครคิดว่าวิธีนี้มีประโยชน์นะสำหรับการดับกลิ่นในห้องน้ำนะ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ